สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบผู้รักต่างวัยค่ะ มาจ้า วันนี้ได้เวลาอาหารเย็นกับแม่บัวอีกแล้ว แม่บัวกินข้าวผัดเด้อค่ะมื้อนี้ มากินเป็นหมู่แม่บัว ไปซื้อข้าวผัด ตอนเย็นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแลงค่ะ ซื้อข้าวผัดมากินง่ายๆ ชีวิตการอยู่คนเดียวก็เป็นแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกคน หมู่กองไอ้น้อง ลูกหลาน มากินข้าวกับแม่บัว มากินเป็นเพื่อนแม่บัวค่ะ มากินนำกันกับแม่บัวเด้อจ้า กินข้าวแลงกับแม่บัว กินข้าวผัดเป็นอาหารแลง พริกน้ำปลาก็ใส่แบบนี้เอาค่ะ ใส่เป็นขวด พริกกะกัดเอาเป็นเม็ดเอา ไม่ต้องซอย พริกอ่อนนะคะ มะนาวบีบ มะนาวบีบ กินกับข้าวผัด กินเป็นหมูแม่บัวเด้อค่ะ เอฟ ซี ทาง YouTube นะให้กำลังใจแม่บัวทุกวันทุกวัน เอฟ ซี คนนั้น แซ่บๆเด้อแม่บัว กินหลายๆเด้อแม่บัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่บอกให้แม่บัวกินข้าวเยอะๆ จะได้อ้วน จะได้มีแรง แม่บัวจะก็อยากกินเยอะอยู่ค่ะ แต่กำลังกินมันได้แค่นี้ มันมีแต่จะทานอิ่ม ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ ค่ะแตงกับต้นหอมค่ะ แต่เขาไม่ให้แม่บัวกินแตงเขาบอกว่ามันผิดโรคเกาต์ ไม่รู้ผิดได้ยังไง แตงกวา ผิดโรคเกาต์ แต่ทีนี้ว่ามันจะผิดได้ยังไงมันเป็นพืช แต่ทีนี้มันหลายคนหลายพูดแม่บัวก็ได้ยินหลายสิบปีแล้วเขาบอกว่าแตงกวาทำให้เจ็บ แต่มาสังเกตกินเวลากินมันก็เจ็บจริงๆมันเจ็บมันนอนลำบาก มันเจ็บมันปวด มันเสียบมันแทง ขาดไปเม็ดเอาพริก ไม่หั่น เบื่ออาหารไม่หิว แต่ฝืนกิน ฝืนกินให้มันมีข้าวในร่างกายสักหน่อย เพราะว่าวันนี้มันยังไม่ขาดใจ ยังไม่ขาดใจก็ฝืนกิน นิดหน่อย ความจริงแล้วไม่หิวไม่อยากกินเลย แต่ของพวกเป็นเปรี้ยวๆนี่พอกินได้อยู่ค่ะ แบบส้มนี่ก็พอกินได้ ก็สวัสสวัสดีเว้ากับเว้าผิดเว้าถือคือ อ่าน้อง เอฟ ซี คนนั้นแหละเขาบอกว่าแม้แต่พูดก็ยังพูดผิดแม้แต่เดินก็ยังเดินไม่ถูก อืมยังอยากจะมีผัวเด็กเขาเว้า มันก็พูดผิดพูดถูกจริงๆล่ะค่ะแม่บัวมันลิ้นพัน ค่ะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจแม่บัว ที่ให้การติดตาม และก็รับชมแม่บัวกราบขอบพระคุณมากๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ทุกๆกำลังใจ ที่หลั่งไหลเข้ามาส่งกำลังใจให้แม่บัว แม่บัวขอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ